Battle Beast หรือว่าทอล์กยังคงออกเดินทางต่อไปเพื่อหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควร โดยจะมี AI ยานคอยนำทางให้ ส่วนซากเอเลี่ยนตัวนี้ เจ้าชายซาลากาแห่งดาวแฟนเทเนีย ยังคงอ้อนวอนขอชีวิตจากทอล์กข้านะมันตัวเล็กไม่เพียงพอที่จะทำให้ท่านอิ่มท้องหรอก ถ้าดูจากมื้อก่อนแล้วต้องมีข้าถึง 10 ร่าง ถึงจะทำให้ท่านอยู่ท้องแน่ๆ ก็เรียกว่าพูดยื้อชีวิตตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆ Battle Beast เขาไม่ได้จะกินให้อิ่มท้องหรอกนะครับ แต่เก็บเจ้านี่เอาไว้กินจุกกินจิกให้น้ำย่อยมันไม่ทำงานหนักเกินต่างหากล่ะ แต่ประเด็นคือเจ้ายานทำไมมันถึงนานขนาดนี้ทำไมข้ายังไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรรายต่อไป ที่จะพาข้าไปสู่ความตายอย่างมีเกียรติอีกล่ะ Battle Beast เริ่มจะโมโหแล้วก็เร่งยานว่าเมื่อไหร่จะพาเขาไปที่จุดหมายต่อไปสักที จังหวะนี้แหละครับก็เลยมีปัญหากันนิดหน่อย เพราะยานคำนวณดูแล้วว่าอะไรต่างๆที่ Battle Beast พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเหลวไหลชัดๆ แบบนี้มันคือคนเลวนี่นะเธอก็เลยตั้งใจจะขัง Battle Beast เอาไว้ที่นี่ให้หิวโซจนตาย ไม่ได้ตั้งใจจะพาไปหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรอยู่แล้ว เพราะตามฐานข้อมูลโคลอซัสก็คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว แต่พี่แกกลับปราบลงได้แบบชิวๆซะอย่างนั้น แบบนี้มันตัวอันตรายชัดๆเลย และเผื่อใครลืมเจ้าโคลอซัสมันก็คือศัตรูในเล่มที่แล้วนั่นแหละ Battle Beast รู้แบบนั้นก็หัวร้อนขึ้นมาครับ เจ้านี่มันเป็นเครื่องจักรที่โง่เง่าจริงๆ ข้าคือนักรบแห่งดอนที่แข็งแกร่งโคตรๆ ถ้าคิดจะทำให้ข้าอดอยากจนตายแล้วก็กลับไปคำนวณใหม่ซะเถอะ เพราะข้าสามารถฉีกยานี้เป็นชิ้นๆได้ แล้วลอยเคว้งจำศีลอยู่ในอวกาศจนกว่าจะมีคนมาพบตัวข้าได้อยู่แล้ว ข้าไม่อภิรมย์สักเท่าไหร่นักหรอกที่ต้องทนหิวอยู่แบบนั้น แต่เชื่อเถอะข้าไม่มีวันจะตายเพราะหิวโซแน่ๆ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นในเรื่อง Invincible แล้วว่าพี่แกสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆ และเขาก็จะไม่มีวันขาดใจในอวกาศอย่างแน่นอน พอ AI ยานได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับท้อเลยครับ แต่ที่ท้อกว่าก็คือเจ้าชายซาลากานี่แหละ ถ้ายานถูกทำลายเขาไม่รอดแน่ เพราะหายใจในอวกาศไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกครับ ยานจำเป็นจะต้องร่วมมือกับ Battle Beast อีกครั้ง ทบทวนทุกๆข้อมูลดูดีๆ ว่ามันมีที่ไหนอีกไหม ที่จะมอบความตายอันสมเกียรติให้กับพี่สิงโตของเรา แต่ไม่ว่ายังไงก็หาไม่เจอครับ เพราะโคลอซัสคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฐานข้อมูลมีอยู่แล้ว ก็เลยพาไปที่แรกเนี่ย แต่ก็ตามนั้นเละเป็นโจ๊กไปเรียบร้อยทำให้ Battle Beast ผิดหวังมากๆ แล้วแบบนี้เอาไงกันต่อดีล่ะเนี่ย ซึ่งหลังจากเจ้าชายที่เงียบมานานเนี่ยเขาก็ได้ยินยานกับ Battle Beast ผิดใจกัน เขารู้ตัวเองว่าถ้าพี่สิงโตระเบิดยานขึ้นมานะ เขาไม่รอดแน่ๆ ก็เลยขออนุญาตพูดอะไรนิดหน่อย เรื่องของเรื่องคืออาณาจักรของเขาแฟนเทเนียเนี่ยน่าจะมีศัตรูที่ท่านคงจะพอใจอยู่บ้างนะ เพราะงั้นท่านต้องพาข้ากลับไป ที่นั่นตอนนี้กำลังถูกปกครองโดยน้องสาวของโคลอซัสที่ทรยศและล้มล้างอำนาจของพี่ชายตัวเอง ก่อนจะเนรเทศเขาไปอยู่ที่ที่ท่านเพิ่งไปเยือนมา ศัตรูคนนี้เป็นศัตรูที่ชั่วร้ายมากๆ และมันชั่วร้ายกว่าพี่ชายมันซะอีก โดยครั้งสุดท้ายที่ข้ารู้มาเนี่ย เธอเอาชนะพี่ชายตัวเองได้เหมือนกับที่ท่านเอาชนะโคลอซัสมาได้เป๊ะเลย ก่อนที่เจ้าชายเขาจะร้องขอความเห็นใจ เขารู้ว่าการขอร้องให้ Battle Beast พาเขากลับดาวเนี่ยไม่น่าจะมีแรงจูงใจมากพออยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาได้ยินมาว่ามีศัตรูแข็งแกร่งขึ้นมาครองอำนาจเหนือเจ้าชาย และทุกคนน่าจะเพียงพอให้ท่าน Battle Beast ตรงไปที่นั่นเพื่อไขว่คว้าหาการต่อสู้ที่คู่ควรได้แน่ๆข้ารับรองว่าที่นั่นการต่อสู้ที่ดุเดือดจะทำให้ท่านพอใจอย่างแน่นอน และทั้งหมดที่ว่ามามันอยู่ที่ดาวบ้านเกิดของข้าแฟนเทเนีย ท่านจะได้เจอกับเธอ The Juggernaut ข้อมูลนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับ Battle Beast มากๆครับ เขาพอใจสุดๆเลย ที่รู้ว่ายังมีศัตรูที่แข็งแกร่งหลงเหลืออยู่ เพราะในช่วงเวลานี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะไปลุยที่ไหนดี งั้นเอางี้ ถ้าน้องสาวโคลอซัสอย่าง Juggernaut มันแข็งแกร่งกว่าพี่ชายมันจริงๆแล้วก็เราจะบุกไปที่นั่นทันที พร้อมแสยะยิ้มออกมาด้วยความดีใจ กลิ่นการต่อสู้นี่มันช่างเย้ายวนจริงๆ แล้วเป้าหมายต่อไปของ Battle Beast จึงเป็นการมุ่งหน้าไปยังดาวแฟนเทเนีย เพื่อจัดการกับจักเกอร์นอตแต่ประเด็นคือเจ้าชายซาลาก้าเนี่ยจะกลับไปทั้งแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ท่านจะได้การต่อสู้ที่ต้องการ ส่วนข้าจะได้ฟื้นฟูจักรวรรดิกับพวกประชาชนที่ยังเหลืออยู่ แต่ตอนนี้ต้องหาทางให้ข้ามีร่างกาย มีเนื้อหนังอย่างที่ควรจะเป็นก่อนได้ไหม ท่านผู้ปลดแอกข้าไม่สามารถกลับไปสภาพนี้ได้หรอก คือเจ้าชายพูดไปก็กลัวไปแหละครับเพราะพี่ Battle Beast แกก็จะจ้องหน้าแล้วคำรามอยู่ในคออยู่ตลอดเวลาแบบนี้เลย แต่สุดท้ายยานได้รายงานว่าในใกล้ๆนี้มีด่านปราการที่อาจจะช่วยซ่อมร่างกายของหมอนี่ได้ Battle Beast ก็เลยอนุญาตให้ลงไป เพราะเขาก็ต้องการอาวุธอยู่เหมือนกัน แต่ทว่าพอมาถึงรอบๆวงโคจรเนี่ยยานกลับรายงานว่าที่นี่น่าจะไม่มีเนื้อหนังอะไรที่จะมอบให้เจ้าชายได้หรอกนะ เพราะมันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีไฮเทค แต่ถ้าเรื่องอาวุธแล้วก็มีแน่ ยังไงซะลองลงไปดูกันก่อนก็ได้ เพื่อจะเจออะไรที่ช่วยซ่อมแซมร่างให้เจ้าได้บ้าง ว่าแล้วทั้งคู่ก็จะลงมาที่นี่ โดยมีเจ้าชายเกาะอยู่ที่ไหล่แบบนี้เลย พอลงมาปุ๊บเราจะเห็นว่าที่นี่มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียว Battle Beast ได้มุ่งตรงไปยังพิกัดที่ยานแจ้งว่าเป็นร้านขายอาวุธทันที โดยหารู้ไหมว่ามีใครบางคนได้แอบมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเอาจริงๆทอล์กเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวอยู่แล้วครับ ใครคือจ้องหน้าไม่ได้เลย จะหาเรื่องเขาไปซะหมด จนเจ้าชายเนี่ยต้องคอยเบรกให้พี่แกใจเย็นๆเอาไว้ ยังไงที่นี่มันก็แค่ทางผ่าน ท่านจงนึกถึงศัตรูที่คู่ควรกับท่านที่รออยู่ดาวบ้านเกิดข้ามันจะดีกว่านะ ได้ ตอนเนี้ยข้ายังเย็นอยู่เพราะรู้ว่ามีศัตรูรอข้าอยู่หรอกนะ ก่อนทั้งคู่จะลองเดินเข้าไปในร้านที่เหมือนจะเป็นร้านดัดแปลงร่างกายที่ขายพวกอะไหล่เครื่องยนต์ต่างๆนะครับ และระหว่างที่ทั้งคู่เดินเข้าไปที่นั่น เราก็จะได้เห็นชายที่แอบติดตามมาได้รายงานกลับไปยังศูนย์ของพวกเขา ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้ชื่อว่า Twin Galaxies โดยเจ้านี่มันจะรายงานกลับไปเพื่อเป็นการยืนยัน 100% ว่านี่แหละไม่ผิดตัวแน่ Battle Beast ตัวจริงเสียงจริง ก่อนภาพจะตัดไปข้างในร้านครับซึ่งทางร้านเนี่ยเขาเป็นร้านดัดแปลงก็จริง แต่จะให้สร้างร่างใหม่มาเลยตั้งแต่หัวจรดเท้า โอ้โห แบบนี้มันยากเกิน มันซับซ้อนมากๆเลยนะ เจ้าชายก็แบบอย่าอ้อมค้อมเลยนะ ถามจริงๆว่าทำได้ไหม ทำไม่ได้ ข้าจะได้ไม่เสียเวลาคุยต่อ สรุปแล้วร้านมันก็บ่นๆแหละว่าทางร้านเนี่ยทำอุปกรณ์จำหน่ายแค่ทีละชิ้น แล้วก็รับซ่อมแซมเป็นส่วนๆไปแค่นั้นไม่ได้รับแปลงทั้งร่างซะหน่อย แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ทำอ่ะมันทำได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ของชิ้นใหม่ที่ต้องสั่งซื้อมามันจะราคาแพงมากๆ ถ้าจะมีเงินขนาดนั้นทางเดียวคือต้องชนะเกมนองเลือดเท่านั้นแหละ และทันทีที่คำว่าเกมนองเลือดเข้าหู Battle Beast พี่แกก็แสยะยิ้มขึ้นมาทันทีเลยครับสงสัยจะได้ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยแล้วแหละว่าแล้วพี่แกก็ทิ้งเจ้าชายเอาไว้ที่ร้าน แล้วตัวเองก็เข้าร่วมศึก Blood Games แบบทันทีทันใด ในยกแรกนี้ Battle Beast ก็จะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะฮีโร่นิรนาม และต้องมาเจอกับแครกโคเอเลี่ยนคริสตัลสุดแกร่ง ผู้ชนะมาแล้วถึง 9 ครั้ง และแพ้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น แต่ทว่าขณะที่ผู้บรรยายอวยยศแครกโคซะมากมาย แต่เจ้าตัวกลับจะขอถอนตัว พอรู้ว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับสิงโตที่ตัวโคตรใหญ่แถมหน้าตาดุจัดๆแบบนี้เลย ว่าแล้วไม่ทันกระพริบตาครับเอเลี่ยนคริสตัลก็เละเป็นโจ๊กทันที ตามต่อมาด้วยยก 2 ยก 3 ยก 4 และยก 5 ไม่ว่าจะเป็นเต่าจระเข้เอเลี่ยนเมือกหุ่นยนต์ดัดแปลง หรือจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามในศึก Blood Games นี้ Battle Beast ชนะรวดมาได้แบบไร้ข้อกังขา จนมาถึงยกสุดท้ายจนได้ คราวนี้เขาต้องมาเจอกับผู้ชนะมาเหมือนกัน อย่างเจ้าดีอันโนนผู้ครองแชมป์ Blood Games มาแล้วถึง 2 สมัยด้วยกัน แถมประเด็นคือหมอนี่มันประกาศชัดเลยว่ามันต้องการจะล้มล้างทุกๆคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน และมันเกิดมาเพื่อต่อสู้ มันจะฉีกร่างศัตรูเป็นชิ้นๆ จนกว่าจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรที่สามารถมอบความตายในศึกอย่างสมเกียรติให้ได้ เอาละครับทีนี้เนื้อเรื่องมันคุ้นๆมากๆ พอ Battle Beast ได้ยินแบบนั้น พี่แกก็ยิ้มกว้างออกมาเลย เออข้าก็เหมือนกันละเว้ย ก่อนทั้งสองจะเข้าประจันบานกันในศึกตัดสินรอบนัดชิง แน่นอนว่าอันโนนมีพละกำลังที่แข็งแกร่งจริงครับ แต่ร่างกายเขานั้นเชื่องช้ามากๆ ส่วน Battle Beast มีทั้งความแกร่ง ความบ้า และก็ความเร็ว เขาหลบการโจมตีได้หลายต่อหลายจังหวะมากๆ พลางโต้กลับไปด้วยคมเขี้ยวสุดอันตราย และไม่นานหลังจากนั้นสภาพของอันโนนคือยืนได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว ก่อนที่ Battle Beast จะปิดฉากด้วยคำพูดที่เบียวจัดๆอย่างนี้ แล้วก็สับแขนฟาดหน้า ก็จะเอาดาบคู่ใจนี่แหละ ปักเข้าไปแล้วรูดลงมาจนบ่อน้ำแดงของอันโนนกระจายทั่วหน้าคอมิกส์ศึกนี้เขาเอาชนะมาได้อย่างง่ายดายครับ และพบว่าร่างจริงของอันโนนเป็นแค่เอเลี่ยนกลายพันธุ์เท่านั้น ก็เลยจะ end game ให้จบๆไป แต่กลับมีพวกเพื่อนๆ มาห้ามเอาไว้ก่อน เพราะการต่อสู้มันได้ยุติลงแล้ว Battle Beast ชนะไปเรียบร้อย ไม่มีเหตุผลที่ต้องลงมือต่อ ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ไอ้เจ้าพวกที่มาช่วยเหลือเอเลี่ยนตัวนี้มันก็คือพวกทีมงานของสหพันธ์กาแล็กซี่หรือว่าพวก Star Trek จีนแดงที่ตั้งใจมาพาเพื่อนตัวเองกลับจากศึกนี้นั่นแหละครับเรื่องของเรื่องคือเพื่อนของเขาเนี่ยกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็เสียสติเกิดบ้าการต่อสู้ขึ้นมานั่นเอง ว่าแล้วพวกเขาก็ขอบคุณ Battle Beast ใหญ่เลยที่ปลดปล่อยเพื่อนจากสิ่งชั่วร้าย คือเขาคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยและท่านก็ปลดปล่อยเขาออกมา เราจะได้กลับไปผจญภัยทั่วกาแล็กซี่กันอีกครั้ง ซึ่งแน่นอน Battle Beast ไม่ได้แคร์อยู่แล้วครับ ชีวิตจิ๊บจ้อยแบบเนี้ยไม่มีค่าอะไรให้เขาสนใจหรอก ประเด็นคือข้าชนะ Blood Game เฮงซวยนี่แล้ว ไหนเงินรางวัลข้าเหรอวะ และหลังจากนี้เขาก็จะเอาเงินรางวัลที่ได้กลับเข้าร้านที่ฝากเจ้าชายเอาไว้ เงินทั้งหมดนั้นลงไปกับร่างกายใหม่ของเขา และพวกอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย พอหมดธุระที่นี่ Battle Beast ก็จะเดินออกมาพร้อมกับเจ้าชายที่ดูร่าเริงเกินเหตุหลังได้ร่างกายใหม่มาทดแทน ท่านข้าถามจริงนะท่านไม่รู้สึกดีบ้างเหรอ คือวันเนี้ยท่านน่ะเพิ่งช่วย2ชีวิตมานะ ท่านช่วยข้ามีร่างกายใหม่แถมยังช่วยปลดปล่อยเจ้านั่นให้คืนสติด้วย แล้วก็พลามต่อไปอีกเรื่อยๆ แต่สุดท้าย Battle Beast ก็ไม่ได้สนใจอยู่ดีครับ เอาจริงเขาไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยซ้ำ ใจมุ่งแต่จะหาคู่ต่อสู้อย่างเดียว และพอขึ้นยานมาปุ๊บ ก็จะมุ่งตรงไปแฟเทเนีย เพื่อดวลกับจักเกอร์นอตทันที จนเจ้าชายเนี่ยต้องถามให้แน่ใจอีกครั้งว่าท่านแน่ใจแล้วใช่ไหม เพราะว่าจักเกอร์นอตนั้นไม่ธรรมดา ถึงขนาดล้มคอลอซัสได้ ท่านก็ควรจะต้องหวั่นเกรงไว้หน่อยนะ แน่นอนว่า Battle Beast ไม่ได้มีความกลัวแบบนั้นอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าเขาต้องเสียชีวิตในศึกการต่อสู้ เขาจะยินดีมากๆ ถ้าคู่ต่อสู้เป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรจะทำให้เขาตายอย่างมีเกียรติ แต่ทว่าระหว่างที่กำลังจะออกเนี่ยกลับเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นครับ เมื่ออยู่ๆยานก็ติดลม ถูกเลเซอร์ลากตรึงไว้กับที่ หนีออกมาก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ซะอย่างนั้น ทั้งคู่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น จนมาถึงบางอ้อเมื่อเบื้องหน้าเขาเต็มไปด้วยกองยานรบหน้าตาประหลาดมากมาย ที่ปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าออกมาขึงยานลำนี้เอาไว้ พร้อมกับประกาศกึกก้องออกมาด้วยว่า Battle Beast เอ๋ยข้าเจอเจ้าจนได้สินะ จงยอมจำนนต่อพวกข้าซะ จงยอมศิโรราบแก่ทวินกาแล็กซี่และข้าจะนำตัวเจ้ากลับไปลงโทษที่ดาวแองกอดเจ้าทำแสบกับคนของเราไว้มาก และเจ้ามีแค่1 นาทีเท่านั้นหลังสิ้นสุดคำประกาศนี้ จงมอบตัวซะ เราจะเห็นว่าเจ้าหมอนั่นที่แอบตาม Battle Beast มาตั้งแต่ถึงที่นี่ มันคือตัวหัวหน้าของหน่วยทวินกาแล็กซี่แห่งดาวแองกอดที่ Battle Beast เคยไปถล่มเมื่อครั้งอดีตนะครับ และตอนนี้อดีตก็ไล่ตามเขาทันแล้ว เขาจะเอายังไงต่อไปดีถามประเด็นคือ AI ยานที่ระหองระแหงกับ Battle Beast มาสักพักแล้ว ก็เปิดเผยความจริงว่ามันเหม็นหน้า Battle Beast มานานแล้วเหมือนกัน และทั้งหมดก็คือฝีมือของมันเองพอระหว่างที่ค้นหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรให้อยู่เนี่ย เขาบังเอิญไปเจอกับพวกทวินกาแล็กซี่โจทย์เก่าของพี่แกเข้า ก็เลยจัดการรายงานตำแหน่งให้พวกนั้นรับทราบ ก่อนจะบุกมาที่นี่เพื่อจัดการกับศัตรูที่ถล่มคนของพวกเขา ใช่ข้าเกลียดท่านและตำนานของท่านจะต้องสิ้นสุดลงวันนี้ Battle Beast ดูเหมือนว่าการต่อสู้ที่คู่ควรของเขาเนี่ยคงจะไม่ต้องเดินทางไปถึงแฟนเทเนียแล้วหรอมั้ง เพราะว่ากองทัพของพวกแองกอดก็ถือว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน แต่แทนที่ Battle Beast จะมีความหวาดหวั่นหรืออะไร เขาไม่ได้มีอะไรพวกนั้นเลยครับ ถ้าให้เดาพี่แกคงจะยิ้มในใจออกมาแล้วแหละ ว่าไม่ต้องเสียเวลาตามหาคู่ต่อสู้ แต่ว่าคู่ต่อสู้รนหาที่มาให้ต่อหน้าเลย เพราะงั้นจะขัดคอมันก็กระไรอยู่ และเขาจะต้องต่อสู้เต็มที่กับศึกนี้อย่างแน่นอนแหละครับ ก่อนที่เรื่องราวใน Battle Beast เล่มที่ 2 นี้จะจบลงด้วยบรรยากาศที่คุกรุ่นสุดๆ แบบนี้แหละครับ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไป Battle Beast จะตบพวกนี้ซะเรียบไหม รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาคแยกของ Invincible ที่เล่าเรื่องราวของ Battle Beast ในเล่มที่ 2 นี้ต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยเดือดแบบเสมอต้นเสมอปลายจริงๆไม่ว่าจะเล่มไหนพี่แกก็โกรธแล้วก็เดือดดาลอยู่อย่างเงี้ยก็อย่างว่าคนมันเกิดมาพร้อมกับความหัวร้อนนะถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรเท่เลยแหละครับและเชื่อว่าหลายคนก็คงจะชอบเหมือนกันด้วยว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Battle Beast ในเล่มที่ 2 นี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Battle Beast หรือเรื่องราวในจักรวาลของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเสมอแล้วเจอกันในคลิปต่อไปจากช่องกล้าติดการ์ตูนนะครับ